สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการ Pongpuai พบผมเภสัชกรสุวัฒน์สินทรงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทย การจันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตีห้าถึงหกโมงเช้า ตอนนี้ท่านสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ไปที่ YouTube พิมพ์คำว่า Pongpuai ภาษาไทยตามด้วยภาษาอังกฤษ ท่านก็สามารถเลือก เนื้อหาวันที่ท่านอยากจะฟังซ้ำนะครับ อยากจะแนะนำให้ท่าน ลองเข้าไปดูใน รายการสองหมอยกกองห้า สามัคคีประชาชนสามทุ่มของวันศุกร์ ซึ่งผมออกอากาศกับท่านสววรินทร์เทียมจรัส ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย ทาง ด้านดวงดาวศาสตร์ ดูดวงโลกเลยนะครับ แล้วก็มาถึง วิชาทาง สมุนไพรไทย นะครับ ไม่ใช่คิดเอานะครับ ท่านเรียนเอานะครับ เรียนรู้เลยนะครับ อ่ะ มาถึงตรงนี้เราก็มาวันนี้เราก็มาถึงของเราแล้วครับนะครับ ฮะ ก็ดูลำดับนะ ตั้งแต่วันที่แปดแล้วกัน วันที่แปดเนี่ยครับ เราจะเห็นว่ามีผู้เสียชีวิต เอาผู้เสียชีวิตเป็นเกณฑ์ หกสิบเก้า คน ได้สุด หกสิบเก้า ท่านนะครับ ผู้ป่วย ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสาม หายป่วย สองหมื่นห้าพัน ห้า คนนะครับ แต่ว่ามีผู้เสียชีวิต หกสิบเก้า ท่านครับ พอวันที่เก้า หายป่วย สองหมื่นสี่พัน ติดเชื้อ สองหมื่น สองพัน สองร้อยเจ็ดสิบสาม เสียชีวิต หกสิบเก้า เท่าเดิม แล้วมาถึงวันที่สิบครับ วันที่สิบหายป่วย สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ติดเชื้อ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แต่มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบสี่ ท่านนะครับ มาถึงวันนี้วันที่สิบเอ็ดครับ หายป่วย ยี่สิบสอง สองหมื่นสองพันหกสิบห้า คน ติดเชื้อเพิ่ม สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คน ผู้เสียชีวิต หกสิบสาม ดูสองวันนี้นะครับ นะฮะ ผู้ป่วย ติด สองหมื่นสองพันเก้าร้อย แปดสิบสี่ แต่ว่าติดเชื้อเพิ่ม สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เก้าสิบสอง ก็แปลว่าลดลงเนาะ หายป่วย สองหมื่นสองพัน เมื่อวานนี้หายป่วย สองหมื่นสี่พัน ผู้เสียชีวิตเมื่อวาน เจ็ดสิบสี่ แต่วันนี้เหลือ หกสิบสาม ก็อย่างเงี้ยจะขึ้นขึ้นลงลง ถ้าเราติดตาม ของ อาจารย์หมอทั้งหลายที่พูดอ่ะ เขาบอกว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลงเงี้ย แล้วจะมันขึ้น มันจะขึ้นสูงสุด สักช่วงช่วง หลังสงกรานต์นะครับ แล้วหลังพฤษภาเนี่ย โรคมันจะลดลงลดลงลดลง จนกลายเป็น โรคประจำถิ่น ซึ่งเขาเตรียมที่จะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นเดือน กรกฎาคมนะครับ เดือนกรกฎาคม ตอนนี้ก็ เอาเรื่องโรคโควิดนะครับ ถ้าหากเรามีไข้เกิน สามสิบเจ็ด องศา รู้สึกปวดเมื่อยล้ามากๆ ไอแห้งๆ หายใจลำบาก เราอาจจะมีเจ็บคอเยอะๆ กลืนมาลายแล้วเหมือนมีเหมือนมี หนามตำในคอครับ อันอย่างเงี้ยไปหาหมอแล้วก็เข้าช่องโควิดได้เลย แต่อย่างอื่นเนี่ย ก็คงไม่ ตอนนี้มีไข้หวัดใหญ่ระบาดอยู่ ไข้หวัดใหญ่จะมี มีไข้เหมือนกัน มีปวดศีรษะ มีไอแห้งๆ แต่มีจามและบางครั้งมีน้ำมูกนะครับ มันจะไม่ ไม่ค่อยเหมือนโควิดเท่าไหร่ อันนี้จริงๆอยู่บ้านกินยา รักษาตามอาการก็หายได้ แต่ทำไมโควิดเราต้องไป โควิดเราต้องไปเพราะว่า มัน คือ อาการมันถ้าเกิด มันเป็นแบบโควิด โอมิครอนแบบเล็กๆ มันก็ไม่เป็นไร แต่จะมีจำนวนหนึ่งครับ ที่มันเป็นโอมิครอนมันไม่เล็กๆ มันเอาเรื่อง เอาเรื่องแล้วทำให้เราเสียชีวิตได้อย่างนี้ เรียกว่าเป็น <laughs> นะ ถูกไหม ก็อ่ะเราก็ต้องมาว่ากันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ เสร็จแล้วผมก็อยากจะเล่าให้ฟังว่า การติดเชื้อโควิดเที่ยวนี้ครับ มันแล้วแต่บุญบุญทำกรรมแต่งเลยนะ ผมว่านะ ทำไมถึงเรียกว่าบุญทำกรรมแต่ง คืออย่างนี้ครับ บางคนก็ เป็นไม่เยอะ อยู่บ้านก็หายได้ แต่บางคน นะ ก็ ไม่ใช่อย่างนั้น บางคนก็โอ้โห ไม่ใช่เรื่อง เล็กๆ เรื่องใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวผมกำลังเอาผมอ่านในเว็บเพจให้ท่านฟังเนาะ ว่ายังไง ว่า เอ่อเวลาเราเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องเฝ้า ระวัง เดี๋ยวผมอ่านรายที่ น่ากลัวก่อนนะนะนะ แล้วก็มาเราค่อยมาว่ากันอีกที นะครับ อ่ะ เรื่องเรื่องอย่างนี้ครับ เริ่มเริ่มเลยนะอะไรนี้จะยาวหน่อยผมอ่านค่อยๆค่อยๆอ่านไป เนี่ยเล่าตอนเนี้ย คือ คือวันที่หนึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกเจ็บคอ มีไข้อ่อนๆนะครับ คือหลังจากไปเที่ยวสวนมา ไปเที่ยวพัทยาแหละนะครับ แล้วพอออกมาก็เหมือนกับทุกที คิดว่าทุกที เนื่องจากอาบน้ำดึกก็เลยมันตอนเช้ามาเจ็บคอนิดหน่อย ก็คิดว่าไม่เป็นไร ตอนก็ยังออกกำลังกายหลังตื่นนอนตามปกติ พอกินอาหารหลังอาหารเช้า เจ็บคอมากเหมือนมี เหมือนมีมีด บาดในคอเลยครับ แต่ไม่มีไข้ ที่ไม่มีไข้ก็อาจจะเพราะว่าเช็ดตัวบ่อยๆนะครับ ก็ เออก็เลยเดินเดิน ยังเดินไหวอยู่เดินไป คลินิกท้ายซอยห่างจากบ้านสักห้าสิบเมตร นะครับ คือคลินิกนี่รับตรวจโควิดฟรี แล้วก็เคยมาใช้บริการตรวจ เอ ที เค ที่นี่แหละ นะ คราวนี้ปรากฏว่า มี คือพนักงานที่อยู่ในคลินิก บอกว่า ตอนนี้ คุณป้านะชี้ไปที่ให้ดูผลว่า คุณป้าขึ้นสองขีดแล้ว ปรากฏว่าขึ้นสองขีดก็เพราะว่า เธอก็เลยถามว่าจะขอตรวจ พี ซี อาร์ เหรอให้เลยไหมเรามีบริการ คนตรวจก็บอกไม่เป็นไร ก็เลย กลับบ้าน ไปหาน้องที่บ้าน จองคิวตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่ บริษัทในเครือที่ตรวจเคลื่อนที่นะครับ ก็ตรวจ นะครับ ก็ เป็นของเอกชนนะนะเจ้าของแลบที่เป็นเพื่อนขอ ขอมาให้นะ ก็ดู แล้วเป็นยังไง ก็ตรวจ ก็จองคิวคือจะไปตรวจกับ แลบมาตรฐานนะครับ ก็พอไปถึง ปรากฏว่าวันอาทิตย์ ตรวจแล้ว ได้คิวสิบเอ็ดไปจะไปตรวจวันอาทิตย์ คืนนั้นก็ยังปกติดีนะครับ พอวันที่สาม วันที่สามก็ มีอาการ คือเริ่มอ่อนเพลีย แขนขาอ่อนแรงท้องเสียก็ไม่ท้องไม่เสียนะครับเจ็บคอน้อยลง อาหารก็รับประทานได้ตามปกติ หกโมงเช้า น้องบอกแลบยืนยันว่า แลบยืนยัน ทางโทรศัพท์ก่อนก่อนจะส่งผลมาทางอีเมล ก็รอประสานงานปรากฏว่าตอนนี้ ก็เรียกว่าเป็นโควิดของแท้ละ ก็จะหา โรงพยาบาลให้นะก็ติดต่อเครือโรงพยาบาลเอกชนทั้งหลายนะครับ ปรากฏว่า ยังหาโรงพยาบาลไม่ได้เต็มหมดเลยนะครับ ก็ยังคิดว่าเออไม่เป็นไรละ อย่างมากก็ไปอยู่ เอ่อ เขาเรียก แยกตัวในบ้านแหละ Home Isolation แยกกันอยู่ในบ้านก็ได้ แต่ทีนี้ เนื่องจากผู้เขียนอายุมากละ บอกว่า อายุมากไม่ว่าเป็นเบาหวานด้วยนะครับ เป็นเบาหวานด้วยก็ เรียกว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสองอันเลย มีอายุมากแล้วเป็นเบาหวาน ก็ต้องหา หาทางติดต่อ ที่จะไปโรงพยาบาลนะครับ หลังจากนั้นก็มาโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งว่าขอ ขอเป็นพิเศษให้ไปอยู่ Hospital ก็เตรียมตัวไว้ นั่นนะ ทีนี้พอถึง ถึงว่าเราก็จะอยู่อย่างนี้ครับ ก็ลงทางโรงพยาบาลก็ว่า พอไป โอ พี ดี เพื่อเอ็กซเรย์ปอดเจาะเลือด อะไรต่ออะไรก็ว่ากันนะ ว่าแบบ ก็คือพอมีความรู้แหละนะครับ ทีนี้ ทาง โอ พี ดี ก็รู้จักกันนะนะ หมอเขาก็ ดูแลให้เป็นกรณีพิเศษ นะครับ แต่ทีนี้ ผลแลบก็ยังไม่ออก ก็ ก็ ติดต่อทาง คอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้ มันล่มทั้งวันนะ ก็แปลว่าคนก็รอกันเยอะแยะหมดนะ แล้วตอนนี้ ก็ เอาละ เอาละ ก็เริ่ม ก็เริ่มช่วยตัวเองนะ ช่วยตัวเองทำไง ก็ อ่านมาสารพัด เขาบอกกินฟ้าทะลายโจรสามมื้อ สามเวลาหลังอาหารก็กินนะ น้ำสมุนไพรที่เขาฝากมา ก็กิน กลั้นคอด้วยน้ำเกลือก็เอา จิบน้ำอุ่นถ้ามันสลับ น้ำขิงผสม ผสมมะนาวก็เอา เพื่อลดการเจ็บคอนะ เอ่อ ทีนี้ ระหว่างที่ทำอยู่ยังไม่มีไข้เลย ตกลงยาลดไข้ยังไม่ได้กิน นะ ก็แต่ว่าออกซิเจนยัง คือมีเครื่องตรวจออกซิเจนเคยซื้อมาใช้ ปรากฏว่าพอใส่ถ่านมันมันไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะครับ คืนนั้นก็นอนได้ตามปกติ นะ ตอนเช้าเราก็ไป ไปแต่เช้าเลย ที่จะไปโรงพยาบาลนะนะ ปรากฏว่าคนเยอะมาก ลงทะเบียนวัดอุณหภูมิชำระเงินเข้าห้องตรวจ พี ซี อาร์ นะ ก็คราวนี้ก็ ก็ตรวจแล้วนะครับ ก็มากลับมารอผลที่บ้าน นะครับ พอยาต่างๆก็อัดเต็มที่ตามที่เราที่อ่านมารู้มาฟ้าทลายโจรพารา ยาอมแก้ไอน้ำเกลือมะนาวน้ำผึ้งปลอดวัดไข้วัดอยู่ตลอด แล้วตอนนี้ มีเครื่องวัดออกซิเจนที่นิ้วมาแล้วนะครับ หมอ คือทางหมอก็บอกว่าควรจะตรวจทุกครึ่งชั่วโมงนะ เรา ก็ประสานจองห้องไว้ที่โรงพยาบาลสี่แห่ง เดี๋ยวได้ที่ไหนไปที่นั่นแล้วกันเนาะ แล้วแลบที่เราไปตรวจ ก็ผลก็มาอย่างนี้แหละครับ ผลที่มาตอนตอน ตอนผลที่มาเนี่ยนะ ก็มาบอกว่า ก็ ติดละเป็นเป็นโควิดจริงๆละนะ ครับอย่างนี้ก็จะต้องหาโรงพยาบาลใช่ไหม ทีนี้ระหว่างที่รอเนี่ย ก็ก็ได้โรงพยาบาลได้เตียงโรงพยาบาลแต่ว่าเราก็เลยเก็บให้คนฉุกเฉินไปก่อน ตอนนี้ก็จะว่าจะไป hospital เราจะไปเอ็กซเรย์ดูเนาะนะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นก็ ปรากฏว่าเราเราได้ห้องแล้วนะได้ห้อง ได้ห้อง ซึ่งของโรงพยาบาลก็ดีกว่าไป hospital ก็เป็นนั้นว่า เดินปอนล้อเลยไปโรงพยาบาล ทีนี้ ก็ต้องลงทะเบียนนะแต่ท่าน ฟังเรื่องนี้ครับนะ เนื่องจากระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ เราไปถึงนะครับก็ต้องจ่ายมัดจำค่ารักษา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการประเมินของหมอคิดว่าจะต้องอยู่รักษาประมาณสิบวัน นะครับประมาณสิบวัน ก็ จะให้รถโรงพยาบาลไปรับเอง หรือ เราจะไปเองก็ได้ตกลงตกตกลงเราไปเองนะครับ ก็ เสร็จแล้ว ตอนนี้ สถานีก็บอกว่า พอไปถึงตรงนี้ครับไม่ว่าเป็นคุณเป็นใหญ่เป็นโตขนาดไหนเหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมดคือต้องนั่งรอ เช็คประวัติเอ็กซเรย์เปลี่ยนชุด ใส่ พี พี อี แบบชั่วคราวนั่งรถกลับไปยังห้อง ที่เขาจัดไว้นะ เข้าห้องพักนะ ก็ต้อง เข้าไป ดูแลนะ เข้าไปในวอร์ดแล้วล่ะ คืนแรกที่โรงพยาบาลเขาก็แจกอุปกรณ์ วัดความดันนะ วัดออกซิเจนที่ปลายนิ้ว นะครับ ก็ทีนี้ ยาให้เลยครับ ให้พาวิพิลาเวียรับประทานทันทีเก้าเม็ด ไทลีนอลก็ยาพารานั่นแหละยายาแก้ไอ แล้วก็มียานอนหลับ ผู้เขียนบอกว่า หมอเขาคงกลัวเรา วิตกจริตเลยให้ยานอนหลับแต่ความจริงไม่ใช่นะครับ เราจะเห็นว่าแต่หมอติดโควิดเองเนี่ย เขาก็จะกินยานอนหลับ นะครับ บางคนกินยาลดความ ความวิตกกังวลเลยที่ คือมันเป็นลายว่าถ้าหาก เป็นโควิดแล้วเกิดวิตกกังวลมากภูมิต้านทานมันลดนะครับแล้วก็มานะ แต่ละวันที่สี่ ตอนเช้าพยาบาลก็มาวัดความดันที่ปลายนิ้วเจาะเลือดแล้วก็ให้พาวิพิลาเวียมื้อเช้าอีกเก้าเม็ดแล้วมื้อ แล้วเผื่อมื้อเย็นไว้อีกสี่เม็ดหลังอาหาร ก็ก็หลังจากนั้นก็อ่านหนังสืออย่างเดียวเลยครับนะ ก็คุยกันทั้งไลน์นู่นนี่ว่ากันไป พอสายหน่อยก็มีโทรศัพท์ เสียงคุณหมอผู้ชายบอกว่า ท่านจะเป็นคนมาดูแลการรักษานะ ก็มาก็บอกวิธีจะรักษายังไงยังไงนะ มาฟังหัวใจ แล้วก็ มีเอ็กซเรย์ปอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอมาถึงว่าหมอจะให้กลับบ้าน ตอนนี้หมอคิดว่าถ้าจะให้กลับบ้านโดยไม่ตรวจ พี ซี อาร์ จะว่ายังไง เพราะหมอบอกไม่อยากจะให้ไม่อยากจะตรวจ พี ซี อาร์ แล้วเพราะมันไม่สำคัญ สำคัญปอดอาการอักเสบของร่างกายมันมันสำคัญกว่าเจ้า พี ซี อาร์ พี ซี แมวพวกนี้ครับ นะ วัน อีกวันหนึ่งก็ พบอาการอักเสบ ที่เคย ที่เป็นอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เหลือแค่ เหลือแค่เท่าไหร่ เหลือแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือถ้าปกติเอาเรา สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าปกติให้กลับบ้าน แต่ยังไงก็ต้องกินฟาวิพิลาเวียให้ครบ เก้า โดส ก็กลับมาถึงบ้าน นะ ก็มาถึง เรียบร้อยก็กลับบ้านไปนั่น จบการรักษาที่โรงพยาบาล แล้วหลังจากนั้นครับ ก็มากลับมาก็ ก็ยัง คือตกลงว่าจะกลับบ้านนะนะก็วันที่ห้าละ ก็หมอมาตรวจแต่เช้าวัดความดันอะไรต่ออะไรต่ออะไร ก็ กินพาวิพิลาเวียไปนะครับ หมอมาชวนแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้กลับบ้านแล้วเนาะ ก็แล้วกัน ทีนี้ บอกว่า ตรงเนี้ย จะต้องทำเอ็กซเรย์หรือทำ เอ็ม อาร์ ไอ ไหม หมอบอกว่าดูก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่า ถ้ามี สำหรับคนคนไข้ที่มีเยอะแยะนะซับซ้อนอาจไปตรวจไปตรวจมาเดี๋ยวไปติดเชื้อซ้ำอ่ะเนาะ ก็แข็งแรงดีกลับบ้านเถอะ คนนี้เขาก็เลยบอกว่า ตกลงโควิดที่เป็นมันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะเนาะ เขามีไข้ก็รักษาไข้เจ็บคอก็เจ็บก็รักษาตาม อาการนะนะ ก็ ตอนที่โดนจู่โจมกินฟ้าทลายโจรเนาะ อย.ทำคู่มือไว้ก็กินตามนั้นแหละครับ อ่า สำ ยาพารายาลดไข้ก็ตามอาการ ออกซิเจนก็วัดดูนะครับ ก็ทีนี้เขาจะสรุปให้ฟัง ว่าตกลงโควิดเนี่ยนะ นอนโรงพยาบาลสามคืน กักตัวต่อที่บ้านอีกห้าวันได้เรียนแล้วเรียนรู้มาว่า เจ้าโควิดเนี่ย นะมัน มันไม่ใช่กิ๊กก๊อกนะเพราะตัวเขาฉีดวัคซีนสามเข็มครับ ฉีดวัคซีนสามเข็มออกกำลังกายต่อเนื่อง แล้วก็ป้องกันตัวที่สูงสุดๆเลยไอ้คนไหนที่ไหนเยอะๆไม่ได้ไปเลยนะ แต่ยังติดจนได้ เอ ที เค เป็นบวกจนได้ นะ เพราะฉะนั้นพอ เอ ที เค บวกไปทำ พี ซี อาร์ มันก็บวกอย่างนี้ครับ การตีโพยตีพายโอ้ไปรับเชื้อมาจากไหนไม่มีประโยชน์ นะไม่มีประโยชน์ เพราะตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นหรือไม่เป็นนะเนาะก็อ้าว ก็ไปอยู่โรงพยาบาลช่วงนั้นมีโควิด อยู่สี่สิบห้าคน เป็นเด็กสิบคน อายุน้อยที่สุดสามเดือน นะเพราะฉะนั้นระวังหน่อยนะครับ แต่ว่าช่วงที่ถ้าอยู่ที่โรงพยาบาลนะ ก็เป็นช่วงที่เราได้พักผ่อนเต็มที่แล้ว <laughs> พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ